สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูวัดที่เขาค่ะแต่จะเป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ แล้วจะมีวิวสวยๆมาฝากกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ คลิปนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูที่วัดเขาตะเกียบนั่นเองค่ะ มาที่นี่ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงเปิด Google Map นะคะ ก็มาตามเส้นทางเลยค่ะ แล้วก็บริเวณลานจอดรถนะคะ เราก็จะเห็นเป็นวัดเขาตะเกียบนะคะ จะมีจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ตามภาพที่เห็นค่ะ แล้วก็บริเวณที่เราขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะเป็นที่ขายของฝากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมบายหอยนะคะต่างๆ มีหมวกนะคะ มีชูชีพ มีห่วงยางนะคะ ต่อไปเราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นบันไดนะคะ บันไดก็ค่อนข้างชันนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ต้องมีหยุดพักก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปต่อค่ะ นี่นะคะเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็ทำการไหว้พระนะคะ แล้วก็ดูวิวรอบๆข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวข้างบนนะคะ ที่มองไปนะคะ รู้สึกสดชื่นนะคะ จะเห็นวิวเป็นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นระฆังนะคะ ดูค่ะ ตอนนี้ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ เราก็จะใช้เหรียญในการเคาะระฆังนะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็มีความเชื่อว่านะคะ การเคาะระฆังหรือการตีระฆังนะคะ จะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปในทางที่ดีนะคะ หลังจากที่ไหว้พระข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินลงไปไหว้พระข้างล่างต่อนะคะ นี่นะคะก็เป็นภาพความชันของบันไดนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ และเราก็ได้มาไหว้พระข้างล่างต่อนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ สำหรับการไหว้พระวันนี้นะคะ ก็ขอแผ่บุญกุศลไปถึงทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจอย่าลืม Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ